วันนี้ดำตะเป็ดเขาได้กลับมาอีกแล้ว แล้วแผนของเขาในวันนี้ก็ปล้นบ้านเช่นเคย และอดัมตะเป็ดที่เป็นตำรวจก็ได้หาแก๊งเพิ่มอีกคนหนึ่ง และตำรวจที่เป็นอดัมตะเป็ดก็ได้ กลายร่างเป็นอดัมตะเป็ดเป็นที่เรียบร้อย แล้วมันก็กำลังจะหาทางเข้าบ้านยังไงล่ะ แล้วอดัมตะเป็ดมันก็มาปล้นตู้เซฟอย่างสนุกสนาน กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับผม โอเควันนี้นะผมจะมาปล้นอีกแล้วเว้ยนะฮะกับคุณตำรวจโอเค เริ่มได้ มาตรวจ มาตรวจ เดี๋ยว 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 มาตรวจครับ มาตรวจตู้เซฟครับ มาตรวจตู้เซฟครับ
Yeah, boy.
มาตรวจตู้เซฟครับ น่าไม่ใช่วะ นี่ค่ะ อ้าว โดนแบน หมายเลข2หมายเลข2หมายเลข2อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ มาตรวจบ้านมาตรวจบ้านครับ มาตรวจบ้านครับ มาตรวจบ้านครับพี่ มาตรวจบ้าน <laughs> อยู่ไหม อดัมตับเป็ดอะอดัมตับเป็ดอดัมตับเป็ดอดัมตับ ยังไม่ได้ใส่เหรอ ยังไม่ได้ใส่เหรอเฮ้ยอดัมตับเป็ดอะ เออเออเออ เออไม่นะไม่นะ ไม่นะ นะ เฮ้ยหนึ่ง เข้าไปแล้วไปแล้ว มาละ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อันหนึ่ง ยังเป็นตำรวจยังเป็นตำรวจ ยังเป็นตำรวจยังเป็นตำรวจ ยังเป็นตำรวจยังเป็นตำรวจไปไปลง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 ก่อนลงก่อนลงก่อน ไปเป็นตำรวจก่อน เป็นตำรวจก่อน ตำรวจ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  โอเค มีใครปล้นไหม มีใคร ปล้น ไหมครับ <laughs> อืม <laughs> บอกคนอ้วน เหรอรู้ไหม เป็นคนอ้วนนะรู้ไหม ถูกขโมย ถูกขโมยครับ ถูกขโมย ใครขโมย มีคนขโมยครับ มีคนขโมยนะ มีคนขโมยนะครับ มีคนขโมยนะครับ ต่อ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  เดี๋ยวแป๊บนึง อดัมตะเป็ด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 ตอนนี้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  ตอนนี้ตอนนี้เลยนี่เลย ตอนนี้เลยตอนนี้เลย อะไร อะไรอดัมตะเป็ดอะมีเปล่าอดัมตะเป็ดอะมีเปล่า ตะเป็ดอดัมตะเป็ดอดัมตะเป็ดอดัมตะเป็ด อะไรดีวะอะไรดีวะอะไรดีวะ เฮ้ยอย่าไปกดดิเดี๋ยวดูนะ เข้าบ้านฝรั่งปนฝรั่งปนฝรั่ง ปนฝรั่ง ปนฝรั่งปนฝรั่ง ปนฝรั่งปนฝรั่ง ปนฝรั่งดีกว่ามา คุณนะ มุอะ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  เดินหนึ่งหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองอันนี้หมายเลขสอง โอเคอยู่ไหนวะ โอเคอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน บันไดบันไดบันได ไม่ใช่ฝั่งนู้น นี่เราต้องไป เอ้ยบันได ยากอะไร โอ้ย เคยเป็น แล้วก็แถวพี่เสร็จแล้ว ไปเร็วลงมาลงมาลงลงมาดิลงมาดิสวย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  สวย สวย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 แปลงก่อนธรรมดาก่อน มูอ๋อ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 ไข่ป่นครับไข่ป่นครับ I love you ไปได้แล้ว ทำไปทำไป เดี๋ยวก่อน ไปเอา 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 น้องจะว่าทำได้ครับ วันนี้มันเป็นเท่าไหร่วะ หมายเลขสอง หมายเลขสอง นี่คืออะไร ว้าว คิดว่าคนได้หลังใหม่วะเนี่ย ตู้เซฟไหน ตู้เซฟอยู่ไหน เฮ้ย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  มูอาอาอาไม่ได้ล็อกบ้านด้วยไม่ได้ล็อกบ้านด้วยเสร็จตำรวจละ
Yeah, <laughs>
เสร็จกูละ เฮ้ย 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 แจ้งแล้ว โอ้เจ้าของบ้านมา พี่ไว้เจ้าของบ้านมาเจ้าของบ้านมามึงเจ้าของบ้านมา เจ้าของบ้านมา รอด รอดรอดรอด รอด แค่วันวะ สักหลังละกันหลังสุดท้ายละ หลังสุดท้ายละ Easy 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 อยู่ไหนอะอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนตอนอยู่ไหนอยู่ไหน ใครปล้นไหม มีใครปล้นไหม ตำรวจมาตรวจตำรวจมาตำรวจตำรวจมาตำรวจ มีไหม จับให้ จะจับให้จะจับให้ เออจะจับให้ จะจับให้ครับจะจับให้ครับ อย่ามายิงกันสิ มึงก็บอกตรงๆเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห จะมาเช็คตู้เซฟ ตอบดิ ยี่ ยี่ ยัยยัย เฮ้ยตอบดิ ตอบดิตอบดิตอบดิ ใครปล้น มันมามันมาถ้ามันขึ้นยังไม่เอา ถ้ามันขึ้นยังไม่เอานะ ไม่น่ากลัว <laughs> แล้ว อยากวนครั้งหนึ่ง วนครั้งหนึ่งจัง ปล้นรอบสอง มูอะอะบอลรอบเอ้าเอ้าหายเอ้า มาดิมา มา เอาแค่ไหนกันเชียว อีเซต อีเซตได้อีกได้อีก โอเคครับวันนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับผม สำหรับ การปล้น อีกแล้วนะครับผมแต่รอบนี้มาในธีมตำรวจนะฮะ โอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบาย